ปีที่ 359 ก่อนคริสตศักราช ซางยางได้ทำการปฏิรูปครั้งสำคัญในรัฐฉิน การปฏิรูปของซางยางนี้เป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญที่สุดในยุคสงครามระหว่างรัฐ ซางยางเป็นชาวรัฐเว่ย เมื่อซางยางสำเร็จการศึกษาแล้วได้ไปสมัครเป็นที่ปรึกษาของสมุหนายกแห่งแคว้นเว่ย สมุหนายกแห่งแคว้นเว่ยได้เห็นสติปัญญาของซางยาง ก่อนจะสิ้นใจเขาได้ทูลเว่ยหุยหวางกษัตริย์แห่งแคว้นเว่ยว่า ในบรรดาขุนนางที่อยู่ข้างกายพระองค์นั้นซางยางมีสติปัญญาเหนือคนสามัญ ถ้าต้าหวางไม่ทรงใช้เขาก็ขอให้สังหารเขาเสียก่อนที่เขาจะหนีไปแคว้นอื่นและทำให้แคว้นอื่นรุ่งเรือง เว่ยหุยหวางผู้นี้เหมือนเป็นกษัตริย์ที่มีกรรมเขาได้พบผ่านคนเก่งหลายคนแต่กลับไม่ได้ใช้เช่นเดียวกันซางยางเว่ยหุยหวางไม่เชื่อคำกล่าวนี้เพราะคิดว่าเป็นคำพูดของคนที่ใกล้จะตาย สติของสมุหนายกน่าจะเลอะเลือนท้ายที่สุดเว่ยหุยหวางจึงไม่ทำทั้งสองอย่างนั่นคือไม่ใช้ซางยางและไม่สังหารเขาด้วย ความผิดพลาดนี้เว่ยหุยหวางจะต้องจดจำไว้จนตายเพราะมันได้ทำลายแคว้นเว่ย เมื่อซางยางได้ยินว่าฉินเซี่ยวกงเจ้าผู้ครองแคว้นฉินชักชวนเหล่าบัณฑิตมาเป็นขุนนางโดยสัญญาว่าจะมอบค่าตอบแทนให้อย่างงาม ซางยางจึงเดินทางไปแคว้นฉินเมื่อได้รับความเชื่อถือไว้วางใจจากเซี่ยวกงเจ้าผู้ครองแคว้นฉิน ซางยางก็เริ่มลงมือดำเนินการปฏิรูปต่างๆซางยางออกกฎหมายใหม่โดยมีเจตนาให้เป็นที่ทราบกันโดยชัดแจ้งว่ากฎหมายมีไว้เพื่อประโยชน์ของชาวนาและทหารซางยางยกเลิกระบบจิงเถียน เดิมจากที่ทางมันมาเดิมโดยแบ่งนาออกเป็น9แปลงชาวนา8ครัวเรือนทำนาแปลงนอก8แปลงเป็นของแต่ละครัวเรือนส่วนแปลงกลางชาวนาทั้ง8ครัวเรือนร่วมแรงกันทำเพื่อเจ้านายเจ้าของแปลงนาแปลงที่9ซางยางได้ยกเลิกระบบทำนานี้โดยจัดระบบการจัดสรรที่ดินที่ใช้ทำนาเสียใหม่ เปลี่ยนแปลงหน่วยวัดพื้นที่เดิม โดยแต่เดิมใช้ระยะทาง109เป็น1โมเปลี่ยนเป็น249เป็น1โมให้มีการวัดเนื้อที่เพาะปลูกกันใหม่ แล้วยกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชนโดยอนุญาตให้มีการซื้อขายกันได้แล้วซางยางดำเนินนโยบายยกระดับเกษตรกรรมและลดความสำคัญของการค้าลง กำหนดมาตรการต่างๆที่จะใช้แรงงานให้เป็นประโยชน์จากที่ดินให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อย่างเช่นครอบครัวชาวนาที่มีสมาชิกเป็นชายที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว2คนหรือมากกว่านี้ให้เสียภาษีเป็น2เท่าของครอบครัวชาวนาที่มีสมาชิกเป็นชายที่เป็นผู้ใหญ่เพียงคนเดียว บรรดาผู้ผลิตข้าวหรือทอผ้าได้มากกว่าที่กำหนดก็ให้มีสิทธิ์ได้รับการยกเว้นไม่ต้องถูกเกณฑ์ไปทำงานหนักส่วนพ่อค้าและคนขี้เกียจจะต้องเป็นทาสแรงงานทั้งครอบครัว ซางยางยกเลิกอภิสิทธิ์ของพวกเจ้านายให้มีการบำเหน็จรางวัลกันตามความดีความชอบในการทำสงคราม ถือเอาจำนวนข้าศึกที่ฆ่าตายเป็นหลัก ทหารที่ฆ่าข้าศึกสวมเกราะได้1คนจะได้บรรดาศักดิ์1ขั้น มีที่ดิน1แปลงเมียน้อย1คนและข้าทาสรับใช้1คน เจ้านายคนใดไม่มีความดีความชอบในการสงครามก็ให้ลบชื่อออกเสียจากบัญชีรายชื่อเชื้อพระวงศ์ตามหลักการปฏิรูปของซางยางนี้จะเห็นได้ว่าถือเอาผลงานในการผลิตอย่างหนึ่งและในการสงครามอีกอย่างหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นชัดว่านโยบายหลักของรัฐฉินภายใต้การปกครองของเจ้าผู้ครองรัฐที่สืบๆกันมา จนถึงภายหลังการปฏิรูปของซางยาง ก็ได้แก่การสร้างรัฐฉินให้มั่นคงอุดมสมบูรณ์และพลเมืองมีประสิทธิภาพในการสู้รบ ซางยางได้สร้างกลไกการปกครองเพื่อให้สอดคล้องกันกับระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่กษัตริย์ทรงอำนาจสูงสุด โดยแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 30 ถึง 40 เขตปกครอง โดยมีขุนนางมีตำแหน่งในการปกครองเรียกว่าหัวหน้าเขตและรองหัวหน้าเขต ตำแหน่งนี้กษัตริย์ทรงเป็นผู้มีอำนาจแต่งตั้งและถอดถอนแต่เพียงผู้เดียว ระบอบการปกครองตามที่ซางยางวางไว้นี้คือการรวมอำนาจไว้ส่วนกลางโดยขุนนางตำแหน่งต่างๆล้วนขึ้นตรงต่อกษัตริย์แต่เพียงผู้เดียว นอกจากนี้ซางยางยังได้แบ่งพลเรือนภายในเขตอำนาจการปกครองออกเป็น5ครัวเรือนหรือ10ครัวเรือนที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ในความประพฤติของสมาชิกภายใน5ครัวเรือนหรือ10ครัวเรือนนี้ด้วยถ้ามีอาชญากรรมเกิดขึ้นสมาชิกใน5หรือ10ครัวเรือนไม่รายงานต้องมีความผิดประหารโดยตัดร่างกายออกเป็น2ท่อน สำหรับผู้รายงานก็มีความดีความชอบได้บำเหน็จรางวัลเท่ากับค่าข้าศึกตาย สำหรับผู้ที่ให้พักพิงแก่ผู้กระทำผิดที่เป็นอาชญากรจะต้องถูกลงโทษอย่างหนักถือว่าเป็นการกระทำผิดเท่ากับยอมแพ้แก่ศัตรูเลยทีเดียว นอกจากนี้ซางยางยังได้ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างใหญ่หลวงแก่การค้าด้วยทั้งๆที่โดยหลักการแล้วซางยางไม่ยกย่องพ่อค้า โดยกำหนดให้ใช้มาตราชั่งตวงวัดเป็นมาตรฐานอย่างเดียวกันทั่วทั้งรัฐฉินและก็ได้สั่งให้ส่งเครื่องชั่งตวงวัดมาตรฐานไปให้หน่วยการปกครองทุกระดับใช้เป็นหลักทั่วทั้งรัฐฉิน จากการกำหนดมาตรฐานของการชั่งตวงให้เป็นอย่างเดียวกันทั่วทั้งรัฐย่อมเป็นประโยชน์แก่การค้าอย่างไม่มีปัญหา การปฏิรูปต่างๆของซางยางย่อมได้รับการคัดค้านจากพวกอภิสิทธิชนทั้งหลายภายในรัฐฉินมีผู้คนคัดค้านกันมาก เมื่อไทจือซื่อองค์รัชทายาทแคว้นฉินละเมิดกฎหมายเสียเอง ซางยางก็ยืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายโดยอ้างว่าในเมื่อมีการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจากเบื้องบนองค์รัชทายาทก็ต้องถูกลงโทษเช่นกัน แต่ในเมื่อจำเลยเป็นองค์รัชทายาทย่อมไม่อาจถูกลงโทษ ซางยางจึงเห็นสมควรให้ลงโทษพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงขององค์รัชทายาทปรากฏว่าพระอาจารย์ต้องถูกสักหน้าและพระพี่เลี้ยงต้องถูกตัดจมูกเช่นเดียวกับจำเลยในคดีอาญาธรรมดา นับแต่นั้นมาบรรดาผู้คัดค้านไม่ยอมทำตามกฎปฏิรูปของซางยางต้องถูกลงโทษไปตามๆกัน การปฏิรูปของซางยางจึงมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าเดิม เพราะบรรดาผู้คนเกรงความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายตามที่ซางยางลงโทษพระอาจารย์และรัชทายาทให้เป็นเยี่ยงอย่าง อย่างไรก็ดีบรรดาผู้คัดค้านการปฏิรูปซางยางก็ได้หมายหัวเขาไว้ หลังจากมรณกรรมของฉินเซี่ยวกงเจ้าผู้ปกครองแคว้นฉินผู้เชื่อถือในซางยางนักปฏิรูปคนสำคัญของรัฐฉินก็โดนข้อหาที่ร้ายแรงใหญ่หลวงนั่นคือการก่อกบฏ ชะตากรรมของซางยางนั้นน่าอเนจอนาถยิ่งนักเพราะถูกลงทัณฑ์ด้วยการใช้รถศึกเทียมม้า4คัน แยกร่างออกไปเป็น4ส่วนครอบครัวของเขาถูกประหารหมดทั้งโคตร การปฏิรูปของซางยางที่ดำเนินมาเป็นเวลากว่า 20 ปีได้สร้างความเข้มแข็งให้แก่รัฐฉินอย่างใหญ่หลวง แคว้นฉินเป็นมหาอำนาจยิ่งใหญ่ในฐานะแคว้นที่มีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจและมีแสนยานุภาพทางทหารเป็นที่คลามเกงในบรรดาแคว้นใหญ่ๆทั้งหลาย ซางยางดำรงตำแหน่งมุขมนตรีของแคว้นฉินระหว่างปีที่ 356 ถึงปีที่ 338 ก่อนคริสตศักราชโดยการปฏิรูปของซางยางทำให้แคว้นฉินปกครองกันด้วยกฎหมายและชาวแคว้นฉินก็ยำเกรงและปฏิบัติตามกฎหมายกันอย่างเคร่งครัด ในส่วนผู้ผลิตคือชาวนาเดิมอยู่ในฐานะทาสก็ได้เปลี่ยนมาเป็นชาวนาผู้เป็นอิสระไม่ต้องผูกมัดอยู่กับที่ดินที่ตนทำมาหาได้ ซึ่งเป็นของเจ้านายศักดินา ยิ่งกว่านี้ซางยางได้สถาปนาระบบราชการที่ทำการปกครองทั่วทั้งรัฐอย่างทั่วถึงโดยการรวมศูนย์ มีการจัดตั้งพลเมืองเป็นกลุ่มภายใต้การบริหารของซางยางพวกเจ้านายศักดินาเดิมถูกกำลาบมีการสร้างระเบียบแบบแผนใหม่ขึ้นโดยอาศัยการพิจารณาความดีความชอบเยี่ยงทหารและขุนนางก็ปกครองราษฎรโดยยึดถือผลประโยชน์ของแคว้นเป็นหลัก ไม่คำนึงถึงประเพณีที่ยึดถือกันมาโดยครอบครัวหรือความศรัทธาความเชื่อใดๆ ซางยางได้สร้างให้แคว้นฉินมีพลานุภาพที่ยิ่งใหญ่และประชาชนชาวแคว้นฉินก็เป็นประชาชนที่อยู่ในระเบียบวินัยอย่างที่สุดด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ